สำหรับท่านใดที่หลับฝันไปว่าตนเองได้ทำ หมาดำหลุดแปลความหมายได้เป็นสองลักษณะดังนี้นะคะ การฝันเห็นหมาดำนั้นช่วงนี้ก็ไม่ควรเสี่ยงโชคลาภเงินทองใดๆทั้งสิ้น เพราะว่าคุณอาจจะไม่มีโชคการงานจะมีจุดที่ทำให้สะดุดหรือเงินอาจจะได้น้อยลงหรือตำแหน่งอาจจะล่าช้าหรืออาจจะผิดพลาด มากกว่าที่หวัง มีเหตุการณ์ที่ไม่น่าพึงพอใจเข้ามาหรือได้รับความเดือดเนื้อร้อนใจจากเพื่อนและครอบครัวและญาติควรระมัดระวังการดำเนินชีวิตให้ดี จึงจะทำให้ผ่านพ้นไปได้ ส่วนหมาดำที่เราเลี้ยงไว้นั้นได้หลุดออกจากบ้านแล้วด้วย ก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆเกิดขึ้นกับชีวิตระวังข้าวของเครื่องใช้ภายในบ้านจะ เกิดความแตกหักและเสียหายได้ ส่วนเรื่องของความรัก คนโสดจะได้พบคนที่ต้องตาต้องใจ ก็ต่อเมื่อได้เดินทางไปที่ใดสักแห่งหนึ่งจะมีญาติผู้ใหญ่คอยเป็นแม่สื่อแม่ชักผลักดันให้คุณลงเอยกับ คนที่คุณชื่นชอบ ความรักของคุณ ค่อนข้างจะห่างเหินกัน ในช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยเข้าอกเข้าใจกันเท่าไหร่นักควรปรับความเข้าใจและเรียนรู้กันให้มากส่วนเรื่อง ดวงการงานการเงินนั้นจะมีคนตัดสินใจ ให้คุณกังขาว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้น ไม่ว่าจะเรื่องใดก็ตามจะไม่สามารถจบลงได้อย่างง่ายดาย ระวังการเผชิญหน้าต่อกันให้ดีควรมีอารมณ์ที่สงบและร่มเย็นและค่อยๆคิดค่อยๆ เคลียร์ปัญหาไปทีละอย่างนะคะ ส่วนเลขที่ควรมีสำหรับความฝันนี้ก็คือเลข 1 เลข 4 และเลข 8 นะคะ ส่วน การจะทำให้ความฝันนี้คลี่คลายไปในทางดีก็คือมีเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆที่พี่อบอยากจะบอกเช่นเดียวกัน ก็คือควรทำบุญสังฆทานถวายแด่พระสงฆ์หรือถวายรองเท้าก็ได้เช่นกัน หรือจะแก้เคล็ดด้วยการ บริจาคสิ่งของจำเป็น แก่ผู้พิการที่เราพบเห็นหรือมูลนิธิ ผู้พิการที่มีอยู่ทั่วไปตาม กำลังทรัพย์ที่เรามีก็ทำบุญทำกุศลบริจาคทานให้สม่ำเสมอในช่วงนี้นะคะ จะได้ผ่อนหนักเป็นเบาได้ค่ะ